นะครับ อ่ะนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็เราก็จะหนีจากดราม่านะครับนะ นะครับยังไงเสียนะครับตัวผมเองเนี่ย ผมจะมองเป้าประสงค์นะครับที่ ที่เป็นประโยชน์ กับลุงพลนะฮะ ผมหมายความว่าทุกคนก็จะมีเป้าประสงค์เหมือนกันนะฮะแต่ว่าในระยะในระหว่างทางอาจจะมีเรื่องยุ้มหยิมยุ้มหยิมนะครับ เช่นมี ผมยกย่องสามคนนะครับในการ ไปทำตามที่เขาเห็นนะครับในมุมมองของการต่อสู้ ผมใช้คำว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ยังไงผมก็ยกย่องนะครับคนนิรนามนะครับคุณนทีแล้วก็พี่หนึ่งฤทัยอยู่ดีนะครับ เราต้องแยกประเด็นนะฮะ เราต้องแยกประเด็นนะครับทำไมตรงนั้นจึงมีเป้าประสงค์ยังไงครับเขาทำให้ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับแต่ละคนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับเช่นคุณนิรนามเนี่ย เขา เห็นว่าใครบางคนเนี่ย มีทิ้งประเด็นไว้บางอย่าง ถ้าประเด็นนั้นมันไปตรงกับข้อกฎหมายเช่น มันเป็นการ หลอกลวงประชาชนหรือไม่ เขาก็ต้องต่อสู้ต้องเอาตัวไปแลก นะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย ไปทำเขาทำไม เดือดร้อนแบบนี้นะฮะแล้วแต่คนมุมมองเนาะ ส่วนตัวผมผมคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ย ทำเพื่อ ทำเพื่อ คนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำกับลุงพลไว้เยอะ ถ้ามีคนเห็นว่าเฮ้ยคุณเนี่ยดีจริงหรือไม่ คุณดีจริงหรือไม่ถ้าคุณดีคุณต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าดีดีมากกว่าไม่ดี ดังนั้นมุมมองนี้ผมก็คิดว่าเออกรณีของคนนิรนามผมก็ว่า เขา เอาตัวเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาต้อง อ่า มีมีเสียแน่นอนนะครับนะดังนั้นถ้าเขาเดินหน้าเพื่อจะพิสูจน์จริงๆแล้วเป็นการพิสูจน์ผมย้ำอีกทีนะครับคนนิรนามทำ จริงๆแล้วทำเพื่อให้คนหนึ่งเนี่ยคือตัว คนที่ถูกคนนิรนามร้องเรียนนั่นแหละครับ ทำให้คนที่ลูกคนนิรนามร้องเรียนเนี่ยบริสุทธิ์ ถ้าดีคือบริสุทธิ์เลยแต่ถ้าไม่ดีล่ะ นั่นคือก้าวต่อไป นะอันนี้ผมถือว่ามันก็ตรงไปตรงมานะ ส่วนคุณนทีเนี่ยเนื่องจากคุณนทีเจอคนใส่ใต้หน้ากากเนี่ย ไปกระทำเขาไปละเมิดเขา ดังนั้นคุณนทีก็ต้องปกป้องตัวเองปกป้องครอบครัวเขาปกป้องพ่อแม่แม่เขา มันก็ถูกอีก ไม่มีจุดใดที่คนเหล่านั้นทำทำไม่ดีไม่ตรงเลย ส่วนคุณ คุณหนึ่งฤทัยก็คือเป็นคนที่กล้าออกไปเพื่อสนับสนุนคนเหล่านั้น นะแบบนี้ผมก็ยกย่องในลักษณะคือเขาทำดีในมุมมองของเรานะ เพราะตัวเขาเองทั้งสามคนก็ต้องเอาตัวเองเป็นประกันอยู่แล้วเนี่ย นะครับดังนั้นใครที่ เห็นเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ให้กำลังใจสามคนนี้เหมือนเดิมอ่ะยังไงฮะเจ็ดสิบสามท่านครับ ถ้าผมแยกประเด็นแบบนี้อยู่ท่าน เห็นว่าสามคนนั้น ทำดีแล้วหรือยังถ้าทำดีกดหนึ่งครับ ถ้าทำไม่ดีกดสองครับ คือเราต้องแยกประเด็นครับให้การสนับสนุนและก็ให้กำลังใจทุกคนที่ยืนอยู่ฝั่งลุงพลอันนี้เป็นนโยบายในหัวใจของอาจารย์นะฮะ นั่นนะ แสดงว่าสามคนนี้ถ้ามีฝ่ายตรงข้ามทำลายเขาอยู่แสดงว่า สามคนนี้ ทำตรงเป้า หมายความว่าฝั่งตรงข้ามเลยนะฝั่งตรงข้ามเลยนะ เพราะว่าฝั่งสามคนนี้เขาทำไป ลิดรอนคนพวกนู้น ไม่ให้เขาทำอะไรตามอำเภอใจให้เขารู้สึก อ่าเขาเรียกว่าตก รู้สึกว่าต้องหันมามองต้องหยุดชะงักเนี่ยนะครับ ถ้าเขาไม่หยุดชะงักเขาจะทำลายลุงพลต่อไป แม้เรารู้ว่าลุงพลไม่ผิดอะไรหรอกแต่ว่าทำให้เกิดการหยุมหยิมหยุมหยิมทำให้เกิดการ รำคาญ นะครับ เป็นต้นนะดังนั้นก็แยกประเด็นนะครับส่วนเรื่อง เกี่ยวกับท่านอื่นๆนะเกี่ยวข้องผมบอกเลยว่าผมขออภัยฮะผมไม่ได้เข้าไปล่วงรู้เยอะนะครับ การไม่รู้เยอะก็ดี <laughs> นะการไม่รู้เยอะก็ดีนะครับนะ นะครับเพราะว่าอย่างน้อยผมจะมองเป็นเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับอย่างนั้นเรื่องนี้ เราก็ภาวนาแค่ว่าทุกคนเป็นคนดีหมด แต่ถ้ายึดผลประโยชน์ ในมุมมองของเราคือยึดคนที่เรามาสนับสนุนมายกย่องมา มาให้กำลังใจแล้วก็มา พยายามจะคืนความยุติธรรมให้พวกเขา เราไม่สามารถ จะคืนแบบว่าไปทำให้เรื่องทุกอย่างจบครับเราคืนด้วยการเราเฝ้ารอเราเฝ้ารอทุกอย่างที่กำลังดำเนินไปตามข้อกฎหมายเนี่ย เรามั่นใจว่า คนที่เราเชียร์อยู่ ต้องเป็นผู้ได้รับชัยชนะ ก็คือคืนความยุติธรรมให้เขาในความหมายนี้นะฮะดังนั้น เรื่องนี้พวกเราก็ ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะผมเชื่อว่า ทุกคนอยาก แบบ อยู่แบบมีความสุขนะครับ ส่วน เรื่องใดเกิดจากใครใครทำอะไรไว้เนี่ยนะฮะ คือผมก็ ผมก็มองแค่ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม นะฮะ ดังนั้นใน ในปัจจุบันเนี่ยเรามันเกิดการสับสนวุ่นวาย บางทีก็ละเอียดอ่อนมากนะครับนะดังนั้น ถ้าเราไปจับประเด็นหนึ่งประเด็นใดผมบอกแล้วว่าจุดจะทำให้เกิดการ ดับได้ยากนะครับก็คือ เอฟ ซี นี่แหละครับจะทำให้การดับได้ยากถ้า เอฟ ซี ลุงพลนะฮะเป็นก้อนเดียวกันแล้วก็มีความ ใช้ประสบการณ์เดิมๆใช้ประสบการณ์เดิมๆนะฮะของพวกเราเนี่ยแล้วก็ ถอยลงมาถอยลงมาแล้วมายืนอยู่จุดหนึ่งจุดใดนะครับแล้วก็ เราจะพร้อมที่จะไม่นำไปสู่หรือไม่เอาไม่เอาฟืน ไม่เอาฟืนไปสุม นะครับทุกคนในส่วนตัวผมที่รู้จักเนี่ยดีหมดเลย นะดีหมดเลย ส่วนใครที่ไปด่าลุงพลปุ๊บ ผมจะตัดออกเลย ใครโจมตีไปแซะไปด่าลุงพลปุ๊บตัดออกเลยนะฮะนะตัดออกเลยนะแบบนี้นะนะฮะ ดังนั้นก็ให้กำลังใจนะฮะได้ให้กำลังใจนะครับผมนะฮะ ไม่อยากกด ตัวเลขกลัวอาจารย์ถูกใจ การมองเห็น อ๋อถูกปิดกั้นการมองเห็นนะอันนี้ผมก็ยังไม่ไม่แน่ใจนะคุณลลิตานะ จริงๆแล้วผมก็ยังไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ก็นะฮะส่วนถ้าชัดเจนนะต้อง เอ่อสมมติว่านะ อาจารย์ยังไม่แน่ใจนะว่ากดตัวเลขหรืออะไรเนี่ยนะต้องขอบคุณคุณลลิตานะครับที่ ที่ให้ข้อคิดตรงนั้นนะฮะ ชอบอาจารย์วิเคราะห์ขอบคุณมากครับนะครับใช่ครับอาจารย์ใครด่าลุงตัดออกเลยนะฮะเอาเอาประเด็นนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์วิเคราะห์ในมุมมองที่ว่าเราเจอมาเยอะแล้วเราเจ็บมาเยอะเราเจอมาเยอะครับ นะถ้าใครทำให้ฝั่งตรงข้าม นำไปโจมตีทำลายแล้วก็ไปกระทบลุงพลผมว่าคนเหล่านั้นคนนั้นน่าจะพิจารณาตัวเอง อันนี้ผมไม่รู้นะผมก็คิดเอาเองนะว่า เป้าประสงค์ของเราเนี่ยยังยาวไกลนะครับ นะยังยาวไกล ยังใช้เวลาในการที่จะพิสูจน์อยู่ แม้ในใจเรารู้สึกว่า คนที่เราเชียร์เนี่ยนะยัง เป็นผู้บริสุทธิ์จริงแต่ว่าในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราต้องรอผล เราต้องรอผลนะมันยังอีกยาวนะฮะเราก็เดาไม่ได้ว่า มันจะนานมันจะเยินเยอะมันจะเพิ่มเวลาไปเท่าไหร่ นะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับผมก็จะมองว่าให้ให้ให้ เอฟ ซี ลุงพลลองพิจารณาอย่าเพิ่งไป ใช้ความคิดอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะไปผูกมัด จะไปอะไรยังไงใครนะครับนะ ผมอยากให้ท่านถอยลงมาดูนะครับ ถอยลงมาดูผมเชื่อว่าทุกคนมีสติปัญญาทุกคนมีสติปัญญาใครควบคุมตัวเองได้ดีใครหยุดนิ่งได้มากใครใจเย็นได้มาก คนนั้นคือผู้ชนะตนเองก่อนนะครับชนะตนเองก่อน อย่าเพิ่งไปคิดว่าชนะผู้อื่นนะครับชนะตนเองก่อนนะครับ ใครคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็น เรื่องที่ดีที่สุดขอหัวใจรัวๆครับถ้าชื่นชอบในมุมนี้นะ จงชนะตัวเองครับ อย่าเพิ่งไปอยากชนะใครจงชนะตัวเองนิดนึงนะครับนะฮะ ถ้าเราไปต่อเติมให้ฝั่งตรงข้ามลุงพลเอาไปเล่นเอาเป็นประเด็นเอาเป็น คอนเทนต์ ผมผมก็คิดว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรเพื่อลุงพลเลยเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อลุงพลเรากำลังโยน ผลประโยชน์ให้กับฝั่งตรงข้ามลุงพลเรากำลังโยนผลประโยชน์ให้กับฝั่งตรงข้ามลุงพลนะครับนะฮะดังนั้นประเด็นของสามท่านนะครับ ที่พวกเราเชียร์มาตลอดอาจารย์เชียร์มาตลอดใครติดตามอาจารย์ครับอาจารย์เชียร์ให้กำลังใจตลอดนะครับ คุณนาทีน้องนาทีไม่ต้องห่วงครับ คนคนนี้ไม่สามารถที่จะ นำไปสู่ปัญหาเลยนะฮะ เขาหนึ่งเขา ต่อสู้เพื่อตัวเอง เพื่อปกป้องครอบครัว สองเขาจะเป็นหน้าด่านเราแล้วเดี๋ยวนี้นะครับคุณคุณนาทีเป็นหน้าด่านแล้ว ต้องออกศึกแล้วนะนะฮะ ตอนนี้ศึกศึกระหว่างเรากับฝั่งตรงข้ามลุงพลมันสลับซับซ้อนมากนะครับยอมรับว่า ยอมรับว่านะครับเราไม่ ไม่ไม่กล้าที่จะฟันธงว่าใครเป็นอะไรยังไงใครอยู่ข้างใครใครอะไรเลยนะมันละเอียดอ่อนมากนะครับพวกเราไม่เท่าไหร่ครับมันละเอียดอ่อนไปถึง เอฟ ซี ลุงพลนี่แหละครับ ผมย้ำนะฮะ เอฟ ซี ลุงพล ในมุมมองของ เขาเรียกว่า ในทฤษฎี ในทฤษฎี เอฟ ซี ลุงพลก็คือ เอฟ ซี ลุงพล แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เอฟ ซี ลุงพล จะต้องกลายเป็น เอฟ ซี ของบุคคล ไปโดยปริยายอันนี้เราต้องยอมรับนะครับดังนั้นคือผมมองหมายความว่า ถ้าเราไปเอาใจช่วยฝั่งหนึ่งฝั่งใดอยู่แบบนี้นะฮะแล้วเราไม่ถอยคำว่าถอยส่วนตัวแล้วมาเป็น เอฟ ซี ลุงพลก่อนก้อนเดียวก่อน มันจะกลายเป็นว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมันจะทำให้พวกเราทะเลาะกัน จะทำให้ เอฟ ซี ทะเลาะกัน ถูกต้องไหมฮะ ปัญหาคือเรื่องนี้ผมผมห่วงเรื่องนี้ เราเจอตั้งแต่สองคนเนี่ยรุ่นไปไกลเนี่ย นะทำให้ เอฟ ซี สับสนวุ่นวาย จนใช้เวลาอีกนานนะครับกว่า เอฟ ซี จะรู้ นะครับก็จะมีหลายคนก็ก็หลงไปด้วยก็ไม่เป็นไร นั่นคือการเข้ากระดูกดำและคือการรักการชอบเข้ากระดูกดำ ก็เรียกว่ามันเป็น เรื่องส่วนตัวไปแล้วนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เอฟ ซี ลุงพล ได้ ได้สับสนในเรื่องของ พวกเราเนี่ยได้สับสนคือเราไปเชียร์ คนที่อยู่ตรงข้าม อตอนแรกอยู่ฝั่งอยู่กับพวกเราเมื่อเขาแยกไปแล้วแล้วพวกเราสับสนนะ บางคนสับสนจน จนหันมาด่าลุงพล บางคนสับสนจนหันมาด่าลุงพลมีฮะ มีหลายมีหลายมีหลายขบวนมีหลายบุคคลนะกลุ่มบุคคลที่เข้ามาหาลุงพลแล้วก็แยกออกไปแล้วก็ แล้วก็ไม่เป็นมิตรกับลุงพล นะครับล่าสุดใหญ่สุดก็คือ ใหญ่สุดก็คือ เงือบดำด่างนะครับเงือบดำด่างนะครับ เป็นชื่อ ฉายานะครับนะครับเรา ใช้ฉายานะครับที่รู้กันในวงการนะครับเราหมายความว่า ศึกครั้งนี้ทำให้เกิดผลรุนแรง ทีเดียวนะครับ เพราะว่าทุกคนมี เอฟ ซี ลุงพลทุกคนมาเริ่มต้นจาก เอฟ ซี ลุงพล ทุกคนเริ่มต้นจาก เอฟ ซี ลุงพลทั้งหมด นะครับ ผมไม่รู้ว่าไม่น่าจะใช้จุดนี้ไปต่อมสะกิดต่อมของคนที่ด่าลุงพลนะ ถ้าสะกิดต่อมได้คงดีนะเพราะว่าพวกคุณเนี่ยมานับนับหนึ่งจากลุงพลนะ นะผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ นับหนึ่งจากลุงพลทุกคนนะ คนที่ออกไปจากลุงพลทั้งหมดมานับหนึ่งจากลุงพลทั้งหมด ลุงพลเคยทวงบุญคุณคุณไหมไม่เคย ลุงพลเคยได้เงินจากคุณไหมไม่เคยลุงพลเคยหักเปอร์เซ็นต์จากพวกคุณไหมไม่เคย บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นความสามารถของผม ผมได้เงินทุกเดือนเนี่ยมันเป็นความสามารถของผม คือมันมีหลายมุมแต่เขาคิดมุมเดียวมุมของตัวเอง แต่ละคนนะมีคนติดตามเป็นแสนๆเนี่ย แต่ผมเชื่อว่า แสนเฉพาะ คนกดติดตาม ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์นะครับ คนกดติดตามไม่มีประโยชน์ถ้าคนกดติดตามไม่ไปดู <laughs> ผมก็ซึ้งผมก็มา มาเข้าใจของผมเหมือนกัน นะครับ ผมก็เห็นว่าคนกดติดตาม เราก็คิดว่ามันมีประโยชน์แต่ว่ามันมันกลับไม่มีประโยชน์ในมุมมองนะครับในมุมมองว่า คนที่มาอยู่กับลุงพลได้ได้มีคนกดติดตามเป็นแสนเนี่ยบางคนคิดอย่างนี้นะ ว่าเราออกจากลุงพลด่าลุงพลเนี่ย นะครับ ยังไงคนยังติดตามเราเหมือนเดิมเว้ย ยอดเราถ้าจะตกก็ตกไม่เยอะ ยังมีเป็นแสนแต่ว่า สิ่งที่เกิดตามมาครับเขาออกไปจากลุงพลแล้ว ยิ่งมากระทบลุงพลนะ คนดูของเขาก็ไม่ได้มากหมายความว่ามันไม่มีผลต่อ ซับสไครบ์ นะครับอันนี้นะฮะ ดังนั้นคนที่มาอยู่กับลุงพลเนี่ยเริ่มนับหนึ่งจากลุงพลหมดเลยนะฮะนะ ใช่ฮะใช่ครับ ผมไม่เข้าใจวิธีการคิดเหมือนกันนะผมย้ำอีกครั้งนะครับ กรณีที่เรามาเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้ มันเป็น มันเป็นยูทูบเบอร์เฉพาะกิจครับ ผมย้ำนะครับว่าพวกเรามาเป็นยูทูบเบอร์เฉพาะกิจณเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดที่ที่มันดังที่สุดในระดับประเทศ ท่านไม่ใช่ยูทูบเบอร์แบบทั่วไปที่เขาต่อสู้กันมาตั้งแต่แรกแล้วก็หาสมาชิกเองคนจะกดติดตามท่านอาจจะใช้เวลาเป็นหนึ่งปี ต้องแลกด้วยความสามารถของท่าน เช่นท่านมี ทักษะ ฝีมืออะไรสักอย่างที่จะนำมานำเสนอมา present ทุกวันทุกวันว่าท่านเป็นอะไรยังไง นะครับ เอาเป็นว่า จะตลกโปกฮาสนุกสนานเฮฮามีสาระก็แล้วแต่นะฮะ ต้องใช้เวลา ถ้าแบบนั้นสบายใจครับท่านมีคนดูถึงแสนท่านก็จะได้ประโยชน์ทั้งแสน ท่านมีคนดูเป็นล้านท่านก็จะได้ประโยชน์ทั้งล้าน แต่กรณีพิเศษแบบนี้คือกรณีลุงพลเนี่ย เป็นกรณีพิเศษท่านมาเป็นยูทูบเบอร์กรณีพิเศษเพราะ YouTube อ่า เอฟ ซี ลุงพล เราเองเนี่ยในในลักษณะพูดแบบ เอฟ ซี นะ เรารู้สึกว่าอยากหาคนที่ไม่มีความคิดแบบเราเนี่ยมาช่วยพูดช่วยคุย ช่วยลุงพลหน่อยนะเหมือนอาจารย์ช่วยลุงพลหน่อยเนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ ลักษณะพูดแบบนี้ เอฟ ซี ลุงพลก็ก็จะบอกกันไปว่ามีอาจารย์มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะพูด ทาง พูดเกี่ยวกับลุงพลให้กำลังใจลุงพล พูดเป็นบวกกับลุงพลท่านก็ชวนกันมากดติดตาม เรียกว่า ยูทูบเบอร์เฉพาะกิจ ส่วนใครที่มีความสามารถแล้วก็ยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ลุงพลติดตามท่านแต่เขาชื่นชอบแนวทางสไตล์ของท่าน ไม่ว่าท่านจะนำเสนออะไร เอฟ ซี ที่มากดติดตามท่าน สามารถตอบสนองแล้วก็ให้กำลังใจท่านติดตามดูท่านตลอด ผมเรียกว่าท่านได้ กุมหัวใจของ เอฟ ซี ลุงพลช่วงนั้น ที่มาติดตามท่านได้ นั่นก็เป็นบุญของท่านนะนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับ เราเชื่อว่า นะครับ ทุกคนที่ด่าลุงพลทั้งหมดที่ออกไปเนี่ย เขาจะเจอสภาพเดียวกันก็คือ ยอด Subscribe เยอะก็จริงจาก เอฟ ซี ลุงพล แต่การติดตามราย รายวันต่อยอดเนี่ยเขาไม่ดู แสดงว่าเขาเห็นว่า ไม่ควรจะสนับสนุนให้คนนี้ นะครับ มีรายได้ในการด่าลุงพล นะครับ มันก็ตรงไปตรงมานะตรงไปตรงมาแต่ผมงงมากว่าทำไมพวกนั้นจึง มาเกลียดชังลุงพลมันต้องเบอร์ไหนครับเช่น ถูกจ้าง ทั้งที่รู้ว่าลุงพลไม่ผิดแต่ถูกจ้าง รับเงินอันนี้ผมวิเคราะห์เฉยๆนะครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจ ถ้าไม่ใช่ถูกจ้างรับเงินนะฮะ แสดงว่าคุณตอแหลตั้งแต่แรก คุณตอแหลตั้งแต่แรก มันเจ็บปวดนะครับเมื่อเรารู้ว่าเขาตอแหลพวกเรา แล้วมา เขาเรียกว่าอะไรนะมา ใครมือยาวสาวได้สาวเอา มาหลอกลวง เอฟ ซี ลุงพล แล้วมาตอแหลที่จะมาหลอกลวงเพื่อจะได้รีวิวได้เงินเป็นรายเดือนตั้งแต่ปีสองปีนี้ทุกคนก็เรียกว่าได้ประโยชน์จาก เอฟ ซี ลุงพลเยอะ นะครับสวัสดีครับทุกท่านเนาะนะครับ เราก็จะมองในมุมอื่นไม่ต้องซีเรียสนะครับเราก็จะวิเคราะห์ในส่วนทั่วไปนะในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับดราม่ากันไปหมดเลยนะฮะใช่ฮะมันผมงงมากนะ ผมงงจริงๆนะ นะฮะ คือผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะ อยู่ในงานส่วนส่วนตัวจนไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้ฟังนะครับ มันทำให้ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ผมผมเลิกงานมาทีฟังทีผมก็งงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ผมก็ ไม่รู้จะทำไงนะผมก็พวกเราเองนะฮะทุกท่านด้วยนะฮะต้องขอ ขอวิงวอนอย่างนี้ว่านะครับ ยังไงเสียเราต้องแบ่ง แบ่งโซนของเราใหม่นะครับแบ่งโซนของเราใหม่ผมเคยเคยคิดไปก่อนนี่ว่า ถ้าถ้าเรา ถ้าเราทิ้ง ทิ้งความสำคัญจากลุงพลไปมากเท่าไหร่เนี่ย ปัญหาเราจะ กลายเป็นคนเกลียดลุงพลได้ง่าย นะครับ สมมติว่าเราไปเจอคนที่ ตอแหลเนี่ย เช่น ดึงให้เราไปชื่นชอบเขาวันหนึ่งเขามาชวนให้เราด่าลุงพลเนี่ย มันเคยมีแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขา น้อมโน้มโน้มเอียงโน้ม ความคิด เอฟ ซี ของเขาเนี่ย จนไปเกลียดลุงพลได้ขนาดไหนผมไม่รู้ แต่เราเจอมาแล้วครับ ดังนั้นอย่าพยายามที่จะใช้ความเป็นส่วนตัวทาง YouTube ทางโซเชียล นะเช่นวันหนึ่งต่อให้อาจารย์คุ้นเคยทางโซเชียลในการเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันมากมายขนาดไหนจน เอฟ ซี มองว่าอาจารย์สนิทสนมกับคนนั้นคนนี้ขนาดไหนครับแต่ในที่สุดแล้วอ่ะ มันต้องแบ่ง แบ่งระยะนิดนึงว่าเฮ้ย จุดจุดยึดของผมคือลุงพลป้าแตน จู่ๆคุณจะมาใช้ความสนิทสนมทางโซเชียล เพื่อจะดึงให้ให้ผมไป ไปคิดแบบคุณไปด่าแบบคุณเนี่ยไม่ได้ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้ ใครจะอะไรก็แล้วแต่ครับอย่าไปยึดโยงว่าตัวเองเนี่ยน่าจะมีคนรู้จักเยอะน่าจะมีคนคุ้นเคยกับเราเยอะน่าจะมีคนเกรงใจเราเยอะน่าจะมีคนชื่นชอบเราเยอะ ดังนั้นถ้าเราทำอะไร คนเหล่านั้นจะต้องยืนอยู่ฝั่งเราไม่ได้นะครับ นะครับไม่ได้นะ ลองนึกถึง เอฟ ซี ด้วยว่า เอฟ ซี นั้นน่ะเป็น เอฟ ซี เฉพาะกิจ เป็น เอฟ ซี เฉพาะกิจ ไม่ใช่ เอฟ ซี ท่านโดยกำเนิด เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับลุงพลพวกเราไม่รู้จะอยู่ไหนครับยูทูบเบอร์ทุกท่านก็ไม่รู้จะอยู่ไหน ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ที่พูดแบบนี้หมายความว่าถ้าใครยังไม่ด่าไม่ว่าลุงพลป้าแตนโจมตีองค์ปู่ปริจิตโจมตี ยูทูบเบอร์ทั้งหมดลุงพลโจมตี เอฟ ซี ลุงพลผมว่าคนนั้น คือคนดี คือคนดี